อำนาจของอัลลอฮ์ จากอัลกุรอานซูเราะห์ยาซีน อายะที่ 82 อัลลอฮ์ตรัสไว้ความว่า แท้จริงพระบัญชาของพระองค์เมื่อทรงประสงค์สิ่งใด พระองค์ก็จะตรัสแก่มันว่า จงเป็น แล้วมันก็จะเป็นขึ้นมา จากอัลกุรอานซูเราะห์อันกอมัต อายะที่ 50 อัลลอฮ์ตรัสไว้ความว่า และกิจการของเราในการสร้างนั้น แค่บัญชาเพียงครั้งเดียว คล้ายกับชั่วหนึ่งพริบตา จากอัลกุรอานซูเราะห์อัสซุมัต อายะที่ 67 อัลลอฮ์ตรัสไว้ความว่า และพวกเขามิได้ให้ความยิ่งใหญ่แด่อัลลอฮ์อันพึงมีต่อพระองค์อย่างแท้จริง และแผ่นดินนี้ทั้งหมดเป็นเพียงกำมือหนึ่งของพระองค์ในวันกียามะ และชั้นฟ้าทั้งหลายจะม้วนกลิ้งด้วยมือขวาของพระองค์ มหาบริสุทธิ์ยิ่งแด่พระองค์ และพระองค์ทรงสูงส่งเหนือสิ่งที่พวกเขาตั้งภาคี มีรายงานจากอิบนูมัสอูด รอดิยัลลอฮูอันฮูเล่าว่า มีบาทหลวงผู้หนึ่งได้มาหาท่านรอซูลซอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและกล่าวว่า โอ้มูฮัมมัด แท้จริงเราพบว่าอัลเลาะห์ทรงสร้างชั้นฟ้าทั้งหลายด้วยนิ้วมือหนึ่ง ทรงสร้างแผ่นดินทั้งสองด้วยนิ้วมือหนึ่ง ทรงสร้างต้นไม้ด้วยนิ้วมือหนึ่ง ทรงสร้างน้ำและน้ำค้างด้วยนิ้วมือหนึ่ง และทรงสร้างสิ่งต่างๆทั้งปวงด้วยนิ้วมือหนึ่ง แล้วพระองค์ก็กล่าวว่า ข้านั้นคือกษัตริย์ผู้ทรงอำนาจ ท่านนบีซอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จึงหัวเราะอย่างเห็นด้วยกับคำกล่าวของบาทหลวงผู้นั้น จนกระทั่งเห็นฟันกรามของท่าน หลังจากนั้นท่านนบีซอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็อ่าน และพวกเขามิได้ให้ความยิ่งใหญ่แด่อัลเลาะห์อันพึงมีต่อพระองค์อย่างแท้จริง และแผ่นดินนี้ทั้งหมดเป็นเพียงกำมือหนึ่งของพระองค์ในวันกียามะ และชั้นฟ้าทั้งหลายจะม้วนกลิ้งด้วยมือขวาของพระองค์ มหาบริสุทธิ์ยิ่งแด่พระองค์ และพระองค์ทรงสูงส่งเหนือสิ่งที่พวกเขาตั้งภาคี บันทึกโดยอันบุคอรีหน้า 941 หมายเลข 4811 มุสลิมหน้า 1121 หมายเลข 2786 จากอัลกุรอานซูเราะห์กอฟ อายะที่ 38 อัลเลาะห์ตรัสไว้ความว่า และแน่นอน เราได้สร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดิน และสิ่งที่อยู่ระหว่างมันทั้งสอง ภายใน6 วัน โดยไม่มีความเหน็ดเหนื่อยใดๆมาสัมผัสเรา จากอัลกุรอานซูเราะห์อันมุมีนูน อายะที่ 14 อัลเลาะห์ตรัสไว้ความว่า แล้วเราได้ทำให้เชื้ออสุจิกลายเป็นก้อนเลือด แล้วเราได้ทำให้ก้อนเลือดกลายเป็นก้อนเนื้อ แล้วเราได้ทำให้ก้อนเนื้อกลายเป็นกระดูก แล้วเราได้หุ้มกระดูกนั้นด้วยเนื้อ แล้วเราได้เป่าวิญญาณให้เขากลายเป็นอีกรูปร่างหนึ่ง ดังนั้นอัลเลาะห์ทรงจำเริญยิ่งผู้ทรงเลิศแห่งปวงผู้สร้าง จากอัลกุรอานซูเราะห์อาลีอิมรอน อายะที่ 59 อัลเลาะห์ตรัสไว้ความว่า แท้จริงอุปไมยอีสานั้น อุปมาดั่งอาดัม พระองค์ทรงบังเกิดเขาจากดิน และได้ทรงประกาศสิทธิ์แก่เขาว่าจงเป็นขึ้นเถิด แล้วเขาก็เป็นขึ้น จากอัลกุรอานซูเราะห์มัรยัม อายะที่ 27 ถึง 31 อัลเลาะห์ตรัสไว้ความว่า แล้วนางได้พาเขาหมายถึงอีซา มายังหมู่ญาติของนางโดยอุ้มเขามา พวกเขากล่าวว่า โอ้มัรยัมเอ๋ย แท้จริงเธอได้นำเรื่องประหลาดมาแล้ว โอ้น้องหญิงของฮารูน พ่อของเธอมิได้เป็นชายชั่ว และแม่ของเธอก็มิได้เป็นหญิงไม่บริสุทธิ์ นางจึงชี้ไปทางเขาหมายถึงอีซา พวกเขากล่าวว่าเราจะพูดกับผู้ที่อยู่ในเปลที่เป็นเด็กได้อย่างไรกัน เขาหมายถึงอีซา กล่าวว่า แท้จริงฉันเป็นบ่าวของอัลเลาะห์ พระองค์ทรงประทานคัมภีร์แก่ฉัน และทรงให้ฉันเป็นนบี และพระองค์ทรงให้ฉันได้รับความจำเริญไม่ว่าฉันจะอยู่ณที่ใด และทรงสั่งเสียให้ฉันทำการละหมาด และจ่ายซะกาตตราบที่ฉันมีชีวิตอยู่ และทรงให้ฉันทำดีต่อมารดาของฉัน และจะไม่ทรงทำให้ฉันเป็นผู้หยิ่งยโสผู้เลวทรามต่ำช้า จากอัลกุรอานซูเราะห์อันบากอเราะห์อายะที่ 55 ถึง 56 อัลเลาะห์ตรัสไว้ความว่า และจงรำลึกถึงเมื่อขณะที่พวกเจ้ากล่าวว่า โอ้มูซา เราจะไม่ศรัทธาต่อท่านเป็นอันขาดจนกว่าเราจะได้เห็นอัลเลาะห์โดยเปิดเผย แล้วสายฟ้าผ่าก็ได้ฆ่าพวกเจ้าขณะที่พวกเจ้ามองดูกันอยู่ ภายหลังเราได้ให้พวกเจ้าคืนชีพหลังจากที่พวกเจ้าได้ตายไปแล้ว เพื่อว่าพวกเจ้าจักขอบคุณ จากอัลกุรอานซูเราะห์อันบากอเราะห์อายะที่ 259 อัลเลาะห์ตรัสไว้ความว่า หรือเช่นผู้ที่ได้ผ่านเมืองหนึ่ง หมายถึงไบตุลมักดิส โดยที่มันพังทับลงบนหลังคาของมัน เขาได้กล่าวว่า อัลเลาะห์จะทรงให้เมืองนี้มีชีวิตขึ้นได้อย่างไรหลังจากที่มันได้พินาศวอดวายไปแล้ว และอัลเลาะห์ก็ทรงให้เขาตายเป็นเวลา100 ปี หลังจากนั้นพระองค์ได้ทรงให้เขาฟื้นคืนชีพขึ้น พระองค์ทรงกล่าวว่า เจ้าพักอยู่นานเท่าใด เขากล่าวว่า ข้าพระองค์พักอยู่วันหนึ่งหรือบางส่วนของวันเท่านั้น พระองค์ทรงกล่าวว่ามิใช่เช่นนั้น เจ้าพักอยู่นานถึง100 ปี เจ้าจงมองดูอาหารของเจ้า และเครื่องดื่มของเจ้า มันยังไม่บูดเลย และจงมองดูลาของเจ้าสิ และเพื่อเราจะให้เจ้าเป็นสัญญาณหนึ่งสำหรับมนุษย์ และจงมองบรรดากระดูกเหล่านั้น ดูว่าเรากำลังยกมันไว้ณที่ของมัน และประกอบมันขึ้นใหม่ แล้วให้มีเนื้อหุ้มห่อมันไว้อย่างไร ครั้นเมื่อสิ่งเหล่านั้นได้ประจักษ์แก่เขา เขาก็กล่าวว่า ข้าพระองค์รู้แล้วว่า แท้จริงอัลเลาะห์นั้นทรงเดชานุภาพเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง จากอัลกุรอานซูเราะห์อันบากอเราะห์อายะที่ 260 อัลเลาะห์ตรัสไว้ความว่า และจงรำลึกถึงขณะที่ที่อิบรอฮีมกล่าวว่า โอ้พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์ โปรดได้ทรงให้ข้าพระองค์เห็นด้วยเถิดว่า พระองค์จะทรงให้บรรดาผู้ที่ตายแล้วมีชีวิตขึ้นอีกได้อย่างไรกัน พระองค์ตรัสว่าเจ้ามิได้เชื่อดอกหรือ อิบรอฮีมกล่าวว่า หามิได้ แต่ทว่าเพื่อหัวใจของข้าพระองค์จะได้สงบ พระองค์ตรัสว่าเจ้าจงเอานกมาสี่ตัว แล้วจงเลี้ยงมันให้คุ้นแก่เจ้า และตัดมันออกเป็นท่อนๆ หลังจากนั้นเจ้าจงวางไว้บนภูเขาทุกลูก ซึ่งส่วนหนึ่งจากนกเหล่านั้น แล้วจงเรียกมัน มันจะมาอย่างเจ้าโดยรีบเร่ง และพึงรู้ไว้เถิดว่าแท้จริงอัลเลาะห์นั้น เป็นผู้ทรงเดชานุภาพผู้ทรงปรีชาญาณ จากอัลกุรอานซูเราะห์อัตรูม อายะที่ 27 อัลเลาะห์ตรัสไว้ความว่า และพระองค์คือผู้ทรงริเริ่มในการสร้าง แล้วทรงให้มันกลับคืนขึ้นมาใหม่อีกครั้ง และมันเป็นการง่ายยิ่งกว่าแก่พระองค์ และคุณลักษณะอันสูงส่งในชั้นฟ้าทั้งหลาย และแผ่นดินเป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์ และพระองค์เป็นผู้ทรงอำนาจผู้ทรงปรีชาญาณ จากอัลกุรอานซูเราะห์ลุกมาน อายะที่ 28 อัลเลาะห์ตรัสไว้ความว่า การบังเกิดของพวกเจ้า และการฟื้นคืนชีพของพวกเจ้ามิใช่อื่นใดนอกจากเสมือนชีวิตเดียว แท้จริงอัลเลาะห์เป็นผู้ทรงได้ยินผู้ทรงเห็น จากอัลกุรอานซูเราะห์อันนะลีอายะที่ 77 อัลเลาะห์ตรัสไว้ความว่า และเฉพาะอัลเลาะห์เท่านั้นทรงรู้ ถึงสิ่งพ้นญาณวิสัยแห่งชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดิน และเรื่องที่เกี่ยวกับวันสิ้นโลกนั้นมิใช่อื่นใด นอกจากเพียงชั่วพริบตาเดียวหรือมันใกล้ยิ่งกว่า แท้จริงอัลเลาะห์ทรงอานุภาพเหนือทุกสิ่ง จากอัลกุรอานซูเราะห์ฟาติรอายะที่ 44 อัลเลาะห์ตรัสไว้ความว่า และอัลเลาะห์นั้นไม่มีสิ่งใดในชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดิน จะทำให้พระองค์หมดความสามารถไปได้ แท้จริงพระองค์เป็นผู้ทรงรอบรู้ผู้ทรงอานุภาพเสมอ